ครับ กราบท่านอาจารย์สุจินต์ที่เคารพรักยิ่งนะครับแล้วก็คุณย่าสงวน สุจริตกุลท่านอาจารย์สุจินต์เนี่ยเป็นผู้อำนวยการจัดงานในวันนี้ ก็ที่ให้โอกาสผมได้ แสดง กัลยาณจิตแก่คุณย่าที่เป็นที่รักของพวกเราชาวชมรมบ้านธัมมะ ผมเลขที่167ฮะ ก็จะมาร้องเพลง ให้คุณย่าฟังเป็นของขวัญแล้วก็คิดว่าเพลงนี้จะเป็นเพลงประจำตัวของคุณย่าไปตลอดฮะชีวิตคุณย่าเพื่อธรรม เชิญครับ ชีวิตคุณย่าเพื่อธรรม จะแสนไกลไกลถึงใต้ลาสุดขอบฟ้าแสนไกล ไกลเพียงดวงดาวเราหรืออาทรแม้จะร้อนดังตะวัน พระธรรมเป็นกำลังใจให้คงมันเราจึงคลายความหวั่นอกุศล ขอได้ฟังธรรมะ เต็มดวงใจถึงจะทุกข์เท่าไหร่ก็สู้ทน ดุจคุณย่าสงวนสะสมกุศล ท่านฝึกฝนทำดี ปรบมือให้คุณย่าหน่อยนะครับ ถึงจะแสนนานนานนับร้อยปีแต่ท่านนี้มันคง คุณความดีดีนั้นที่ใจเก็บทำไว้คงมัน การเวลาหรือจะมาเกี่ยวใจท่านยังเหนียวอยู่เสมอ ท่านยังซึ้งถึงธรรมที่ทรงจำพร่ำไร ในใจแสนสุขสันต์ ท่านยิ่งศึกษา ท่านยิ่งหันษาชีวิตคุณย่าเพื่อธรรม ขอบคุณครับ เพลงนี้ก็ต้องขอมอบความดีให้กับอาจารย์อนบหอมจันทร์ฮะเป็นผู้เปลี่ยนเนื้อเพลงครับ ขอบคุณ ถึงจะแสนนานนานนับร้อยปีแต่ท่านนี้มั่นคง คงคุณความดีดีนั้นที่ใจเก็บทำไว้คงมัน การเวลาหรือจะมาเกี่ยวใจท่านยังเด่นเดี่ยวอยู่เสมอ ท่านยิ่งซึ้งถึงธรรมที่ทรงจำพร่ำไว้ในใจแสนสุขสันต์ ท่านยิ่งศึกษาท่านยิ่งหันษาชีวิตคุณย่าเพื่อธรรม
เชิญคุณณรงค์รับของที่ระลึกจากคุณย่าด้วยค่ะ